วันนี้ผมมาเช่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากับ RobinhoodEV แต่ถ้าอยากมีเธออยู่ในใจต้องทำไง เฮ้ย ไม่เกี่ยว
สวัสดีครับผมเจ็ทไรเดอร์วันนี้ผมมาเช่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
วัน
RobinhoodEV รุ่น Lazer
มาพร้อมโปรรับซิ่งแล้วรวย
รับค่ารอบเพิ่มมาเลยรอบละสิบบาท โอ้โห ถ้าคุณเช่าหนึ่งปีนะวิ่งงานที่ไหนก็ตาม เช่าหกเดือนเนี่ยก็ได้แล้วรอบละห้าบาท คุ้มมากๆ จุกๆเกินไปเลย โปรโมชั่นนี้ให้สำหรับพี่ๆโรบินฮูดเท่านั้นนะ โอ้โห มาดูรายละเอียดของรถกันสักหน่อย อันนี้แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีจุดชาร์จทั่วกรุงเทพเลย
ถ้าขี่ๆแล้วแบตหมดเนี่ย เรามีบริการส่งแบตทั่วกรุงเทพเลยนะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ไลน์ แอด RobinhoodEV Rider ตัวรถเนี่ยมี ยู เอส บี ให้เพื่อนๆได้เสียบชาร์จมือถือกันด้วยนะ ไม่ต้องกลัววิ่งงานแล้วแบตหมด โอ้โห คุ้มจัดอ่ะเขาก็ให้สายชาร์จไปชาร์จที่บ้านเลยนะ อันนี้ต้องเสียบสายชาร์จชาร์จจากไฟบ้านได้เลย ส่วนอันเนี้ยหน้าจอแต่ถ้าอยากให้เป็นหน้าเธอต้องทำไง เย้ย หน้าจอมาพร้อมกับระบบดิจิตอลนะครับ ดูง่ายสบายบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำครบครบบอกเลยว่าครบ ขอลองบิดหน่อยไม่ได้บิดเงินนะบิดรถเย้ย นี่เป็นไงหน้าจอดิจิตอลโคตรเท่ลืมบอกไปสตาร์ทมือเนี่ยนะแต่เสียงเงียบมาก
อันเนี้ยสำคัญเลยรถเนี่ยมีเกียร์ด้วยนะเปลี่ยนตอนขี่ได้เลยเหมือนเวฟอะโหออกตัวนี่ล้อฟรีไปเลย
ปรับ
สับเกียร์หนึ่ง สี่สิบห้าสับเกียร์สอง หกสิบสับเกียร์สามเนี่ยเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้โหโคตรแรงอะ
โหเงียบมากนะครับนี่เกียร์สอง อ๋อ อ่ะลอง จะลองเกียร์สามครับ ลองซัดหมอบกันนะครับเพื่อน โอ้โหแรงมาก สุดยอดครับ แต่ท่านั่งค่อนข้างที่จะแคบไปหน่อยเหมือนคลิกเลยครับ หนึ่งถึง ห้าสิบเนี่ยประมาณ ลองขี่พี่
อ่ะว่าแล้วก็ลอง test กันสักหน่อย อันนี้เป็นไงล่ะโคตรเท่โปรลับตอนเนี้ยซิ่งแล้วรวย สมัครตอนเนี้ยแถมผ้าบัฟแถมเสื้อแถมกล่องด้วยนะ เช่าหนึ่งปีแถมค่ารอบสิบบาท เช่าหกเดือนแถมค่ารอบห้าบาท ส่วนพี่ๆไรเดอร์ค่ายอื่นหรือคนธรรมดาทั่วไปอ่ะ
อาจจะมีโปรลับพิเศษให้พี่เข้ามาสู่บ้าน Robinhood Rider แบบพิเศษอ่ะเออ
ติดตามรายละเอียดการเช่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า RobinhoodEV รุ่น Lazer ผ่านทาง ไลน์ แอด
แอด RobinhoodEV Rider และแฟนเพจ RobinhoodEV Rider